สวัสดีครับผม RAT_THAI Channel นะ นี่อยู่บริเวณ ตัว สถานีรถไฟนะและนี่ อีกเหตุผลหนึ่งนะที่ทำให้รถไฟของเรามันค่อนข้างที่จะไม่โยกเยกนะครับ มันก็มีส่วนของ รางนะ ส่วนของรางแล้วก็ส่วนของแคร่ไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าโบกี้นะไอ้เนี้ยข้างหน้าเนี่ยเรียกว่าโบกี้ แต่เราจะชอบเรียกรถไฟทั้งคันว่าโบกี้โบกี้หนึ่งโบกี้อยู่อย่างนี้นะฉะนั้นรถไฟหนึ่งคันมันจะมีส่วนมากก็คือ ถ้าเป็นตู้โดยสารก็จะมีอยู่สองโบกี้นะครับลักษณะเป็นแบบเนี้ยเขาเรียกว่าโบกี้เนี่ยชุดชุดเนี้ยครับเป็นชุดแคร่นะครับถ้าภาษาภาษาไทยก็เรียกว่าชุดแคร่นะครับแต่ถ้าไม่มีก็คือจะเป็นแค่มีแค่ล้อ <laughs> มีแค่ล้อตรงตรงเนี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดรองรับน้ำหนักนะทำให้รถไฟมันรองรับน้ำหนักได้ดีขึ้นนะสมัยก่อนก็จะเป็นเหมือนเหมือนล้อแล้วก็มีแหนบเฉยๆอ่านี่ก็จะมีสปริงมีชุดเพลาชุดอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างดีขึ้นเบรกก็จะดีอ่ะอันนี้แท่งแท่งเบรกนะครับ ข้างในก็จะเป็นรางอ่าเป็นราง แล้วก็เป็นล้อนะครับเป็นล้อข้างในก็จะเป็นล้อเหล็กนะครับ ล้อเหล็กเนี่ยกับรางมีส่วนสำคัญที่มันทำให้รถไฟเนี่ยไม่มีเสียงแล้วก็ไม่ไม่เด้งไม่โยกด้วยนะครับ คือทำไมมันถึงมีมีครั้งหนึ่งที่ยูทูบเบอร์เขาเคยเอาเหรียญไปวางบนรางรถไฟทำไมเขาถึงห้ามนะครับ ถึงมองว่ามัน เอ้ยซีเรียสจังนะครับ เพราะว่า ถ้าเราหินไปวางหรือเอาอะไรไปวางบนรางรถไฟเนี่ยเวลาที่ล้อเนี่ยมันเหยียบลงไป มันก็จะกดไปตรงนั้นอ่ะให้มันเป็นสร้างแผลที่ตรงราง เวลาละรถไฟมันวิ่งเข้าไปมันก็จะมีเสียงนะครับ หรืออาจจะ มีสะดุดมีรอยมีอะไรต่างๆ หรือว่า มันรถมันจะโยกเยกนั่นแหละมันมันมันก็จะไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่ายิ่งเยอะๆยิ่งแผลมันยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งจะส่งผล แล้วมันก็จะไปสร้างแผลให้ตรงล้อเนี่ยล้อตรงนี้มันจะเป็นเหล็กนะครับ เหล็กอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เขาก็จะแบบ เขาเรียกว่าเจ้าเจีย เจียทั้งล้อ เจียทั้งรางให้มันไม่มีแผลคือให้มันให้มันเรียบเสมอกันนะครับ ประมาณนี้อยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นรถเนี่ยมันก็จะถึงเวลารอบเนี่ยเขาก็จะไปกลึงล้อนะครับ ไปกลึงล้อนะครับ ส่วนรางเนี่ยก็จะมีรถมาเจียรางนะครับ ให้มันให้มันไม่มีแผลให้มันเรียบราบเสมอทำให้รถไฟมันวิ่งได้ได้ด้วยความเรียบ แล้วก็ด้วยความเร็วที่สม่ำเสมอเนาะประมาณนี้ อันนี้ก็มีส่วนด้วยนอกจากรางแล้วนอกรถล้อเนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะครับ ประมาณนี้มันก็ใครเคยดูหนังเรื่องเอ่ออะไรอะ รถไฟฟ้ามาหาเธออะที่ เอ่อพระเอกอะเขามีหน้าที่เป็นคนเอ่อเจียรางรถไฟอะเนาะคือเป็นหัวหน้าควบคุมนะครับ ก็จะไปเจียรางรถไฟนี่เหตุผลที่ว่าไปเจียรางนะครับตอนคืนจะมีรถเจียรางของรถไฟเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าเขาจะมาเจียกันตอนไหนนะประมาณนี้แต่ก็จะมีแบบเนี้ยมามาเรื่อยๆเขามีการตรวจสอบมีทีมช่างบำรุงทางอยู่เสมอนี่ อันนี้ก็เป็นส่วน ส่วนเหตุผลสำคัญนะครับ อันนี้นะอีกทีนะฮะอันนี้คือโบกี้นะ อันนี้คือโบกี้ รถไฟหนึ่งคันส่วนใหญ่ถ้าเป็นตู้โดยสารก็คือมีสองโบกี้โบกี้นี้มีส่วนอะไรคือหนึ่งรับน้ำหนักแล้วก็เวลาที่เข้าโค้งเข้าอะไรมันก็จะทำให้ดีกว่าแล้วก็จะมีชุดเบรกนะชุดเบรกด้วยเบรกระบบดีๆรุ่นใหม่ๆอ่ะของรถไฟ C ซี เอส อาร์ ตู้นอนนะหอแดงอ่ะครับตัวนั้นอ่ะชุดมันมันดีมากชุดแค่นี้ดีมากมีระบบเบรกที่มันแบบเป็นแบบระบบใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีมากอันนั้นมันก็จะรองรับทั้งน้ำหนักทั้งความเร็วได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรเลยแต่ถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะรองรับได้ประมาณเก้าสิบ อ่ะเก้าสิบกิโลเมตรนะครับ ต่อชั่วโมงก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับข้างในอ่ะผม มันถ่ายไม่ได้เนาะมันไม่เห็น มันก็จะเป็นเป็นคือตรงล้อเนี่ยมันจริงๆมันจะเป็นเหล็กเหล็กเหล็กมันจะเป็นเรียบๆกันแล้วก็จะมีบางใบบางใบอยู่ข้างในครับบางใบล้อคือเอาไว้เกาะ ตัว อ่ารางด้านในนะครับประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวขบวนหนึ่งสามสี่จะออกไปแล้วครับแวะมาถามขบวนสามสี่ นี่แหละก็เป็นเหตุผลว่าเอ้ยคือรถไฟมันไม่ได้มีแค่ แค่รถไฟนะมันก็จะมี เอ่อหน่วยลากล้อล้อเลื่อนมีโอ้โหมีหลายหน่วยมากที่จะดูแลนะครับ ตัวรถก็ต่างหากตัวล้อก็จะมีทีมต่างหากตัวเครื่องยนต์ก็มีต่างหากช่างเครื่องต่างหากนะครับ เอ่อหน่วยการเดินรถอย่างเงี้ยนะครับที่อยู่ประจำสถานีรับส่งสินค้าโอ้มีหลายแผนกหลายต่างหากนะฉะนั้นดูแลหมดมันไม่เหมือนถนนนะถนนก็คือมีเฉพาะ การสร้างแค่ถนนน่ะเสร็จแล้วก็ ก็รถก็ไปซื้อกันมาเองอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้ นี่นี่ล้อประมาณนี้ สังเกตไปที่ล้อนะเห็นจะเห็นว่าล้อแหมมันเป็นล้อเขาจะใช้แท่งเบรกเบรกก็ใช้แบบเบรกลมนะครับ ลมอัด ตู้พวกนี้คือ อ่าบจสบจสเนี่ยอ่าเห็นเห็นสติ๊กเกอร์ข้างๆไหมบจสหนึ่งสองแปดเนี่ย คือย่อมาจากโบกี้นะบเนี่ยเคยมองว่าพี่ โบโบกี้ แหมอันนี้ราง เห็นตัวรางไหมครับเนี่ยรางมันจะภาพเรียบเสมอกันประมาณนี้อยู่ตลอดเวลา นี่ อ่า นี่ครับ คือถ้าเรามาทำให้มันมีแผลมันก็จะมีเสียง เออมันก็จะมีเสียงหรือว่ารถมันก็จะแบบตึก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 นะครับประมาณนี้เราก็จะทำให้ล้อมันมีแผลด้วยอันนี้คือเป็นรางรางเก่านี่ไม่มากนะ มีท่านหนึ่งเขาถามมาว่าเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยที่เหล็กที่ผมบอกนะมันจะเป็นหมุดที่ต่อก็ยึดจริงๆมันต้องมีแผ่นจาน จานบางรุ่นก็คือมีแผ่นจานแต่อันนี้มันเป็นรางแบบ เขาไม่ค่อยได้ใช้งานก็เลยไม่ได้ใส่จานหรือเปล่าไม่แน่ใจมันจะเป็นจานรองครอบอีกทีหนึ่งคือไม่ให้ไม่ให้รางเนี่ยเวลาวิ่งมันขยับเขยื้อนคือใช้แต่อันนี้มันก็ มันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอันนี้มันน่าจะเป็นแค่แบบจุดรางตันตรงนี้เฉยนะก็เลยแบบ เขาไม่มีอ่า อันนี้ให้ดูขนาดรางนิดนึงนี่เห็นไหม นี่ครับคือถ้า รางเนาะมันก็จะไม่ค่อยได้ คือจะเป็นรุ่น ที่ใช้เก่าเนี่ยมันจะเป็นแบบใช้มันจะมีรูรูตรงบริเวณ หัวรางอ่ะเขาเอาไว้ขันน็อตแบบนี้ นะครับขัน เพื่อยึดนะครับประกบกันฉะนั้นเวลาที่รถนะครับหรือล้อวิ่งผ่านไอ้ตัวเนี้ยหน้าสัมผัสเห็นไหมครับมันจะมีช่องว่างบางทีอาจจะไม่เท่ากันหรือบางทีเหยียบแล้วตรงนี้มันก็จะอาจจะ เขาเรียกมันยุบลงไปหรือมันแตกเนี่ยมันก็จะมีเสียงดังตึก ตึกตึกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็รางเนี่ยมันก็จะมีเป็นช่วงๆนะช่วงๆช่วงๆช่วงๆอย่างเงี้ยมันก็จะดัง นะครับอันนี้ก็จะ สมัยก่อนเราจะได้ยินนะหรือตามย่าน ของบางที่ที่เขายังมีรางแบบนี้อยู่ก็ยัง จะมีเสียงดังนะอ่าแต่ถ้ารุ่นใหม่เนี่ยเขาจะใช้แบบนี้ คล้ายๆอย่างนี้นะแต่ว่าอันนี้คือมันเป็นรางเก่า กับรางใหม่นะเห็นมันจะมีการเชื่อมเห็นไหมครับรอยเชื่อมเชื่อม เทอร์มิกความร้อนอ่าเชื่อมกัน หน้าเขาจะแบบเป็นผิวเดียวกันอันนี้มันก็จะ ลดเสียงนะครับ แต่หน้าความกว้างจะไม่เท่ากันนะแต่สัน ใกล้เคียงกันเนาะอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการรับ น้ำหนักของตัวรถด้วยนะครับประมาณนี้ แอบอย่างเงี้ยครับเนี่ยเป็นการเชื่อมแบบนี้ นี่แหละมันก็มีทั้งหลายส่วนนะที่มันทำให้ รถไฟมัน อ่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เป็นเหมือนรถชาวล็อกนะครับประมาณนี้มีหลายส่วนนะซึ่ง เชื่อไหมว่า รถไฟไทยเนี่ยเรา <laughs> มี มีทีมมีช่างที่ทำอย่างนี้โอ้นี่ร่องรอยดูดูร่องรอยนะหินเป็น จะเห็นว่าหินเนี่ยมันจะไม่ค่อยเรียบ เป็นหินที่มันเหมือน เหมือนมีรอยยุบลงไปตามนี้ตามนี้นะครับแล้วก็มีเศษตรงนี้น่าจะมีรถมาเขาเรียกว่าอัดหินนะ ก็รถที่ผมไม่ไปถ่ายมันนั่นแหละเห็นไหม รางนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับมี มี มีเนี่ยเห็นไหมครับเป็นช่องเป็นช่องเลยแสดงว่ามีรถมาอัดหิน นี่รถมาอัดหิน ในย่านสถานีรถไฟด้วยแล้วก็ จุดนะครับต่างๆด้วย นี่นี่ มาดูรถนี้ อันนี้เป็นบทตนะ นี่เห็นไหมล้อข้างในมันจะแบบดูใสๆอย่างเงี้ย ข้างในมันจะมีบางไรแบบใบล้อเนี่ยบางบางบางใบล้อนี่อยู่ข้างในเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ใช้ ไม่ให้ เวลาไปทางทางร่วมทางแยกเนี้ยมันจะเป็นบังคับทิศทางของรถไฟก็ใช้เป็นการบังคับทิศทางโดยใช้ประแจ ผลักดันเนาะอันนี้ก็ เราต้องคลิปเป็นคลิปวิดีโอนะอันนี้อธิบายยากนิดนึงก็ไปดูในวิดีโอแล้วกันว่าเวลารถมันวิ่งผ่านทางแยกก็จะใช้ตรงนี้แหละนะครับเป็นตัวนี้จะไปเห็นว่า บริเวณทางแยกมันจะมีเหมือนรางกันที่เป็นรางอยู่ข้างในนะครับก็จะกันให้ รถมันไปตามทิศทางแล้วก็ไม่ตกรางนะครับ อันนี้ก็เป็นโบกี้นะครับโบกี้ โบกี้ ของตัวนี้ เนี่ยก็เป็นเหตุผลว่าทำไม เออรถไฟของเราเนี่ย มันค่อนข้างนิ่งนะครับ หมายถึงว่าสมัยนี้ รถไฟมันเป็นรถไฟเก่าอะรถไฟเดิมอะแต่ทำไมมันดีกว่าเดิม นะครับมันก็เนี่ยแหละ เรามี การไม่ใช่แค่ว่ารถไฟเนี่ยใช้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ มันมีการเนี่ยปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นตัว อ่าบทตเนี้ยเห็นหน้าตามันประมาณนี้แต่มันมีนะแค่แค่เปล่า อ่าโอเคครับเมื่อกี้มันมีเสียงประกาศแทรกเข้ามานะเนี่ยมันมีการปรับปรุงเรื่อยๆนะทุกทุกทุกคันเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเลยหลักฐานเนี่ยเห็นไหม นี่ เนี่ยตรงนี้ชัดเจนเลยเห็นไหมมันมีการแบบดูแลปรับปรุง มันไม่ใช่แค่ทาสีแล้วให้มัน <laughs> ให้มันดูเหมือนใหม่ตลอดอย่างเดียวนะมันก็ต้องมีการเช็คพวกสมรรถภาพ การรองรับน้ำหนักการทดสอบ นะครับล้ออย่างเงี้ยแค่ด้วยนะนี่อย่างเช่นเนี่ยล่าสุดบางซื่อนะบสหน้าบางซื่อสิบสองเดือนหก นะครับมีราชสีมานะครับ มีบางซื่อนะครับ แล้วก็รอบต่อไปน่าจะเป็นที่แปด เอ่อ เดือนแปดนะปีเอ่อปีหกเจ็ดนะครับประมาณนี้รอบมันก็จะมีมีแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับแล้วก็จะมีหมายเลขใหม่ ถ้ารถใหม่ๆรุ่นนี้ผมไม่แน่ใจมันจะขึ้นต้นด้วยรหัสหกนะนุ่นรหัสห้านะครับ ก็จะเป็นล็อตต่างๆที่นำเข้ามา แล้วก็ก็จะเกี่ยวข้องกับการบรรทุกน้ำหนักด้วยนะว่าแต่ละแคร่เนี่ยมันก็จะบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย ขนาดต่างกันไซส์ก็จะต่างกันนะครับ ประมาณนี้ก็ มันมี การตรวจสอบนะฉะนั้นการรถไฟผมบอกเลยว่า มันอาจจะดูเหมือนเก่าแต่จริงๆมันไม่ได้เก่านะเออมันไม่ได้เก่าใหม่อยู่เสมอนั่นแหละครับ แต่ว่าโอเคแหละไอ้ตู้มันไม่ได้เป็นที่ซื้อใหม่แต่ว่า มันก็มีการซ่อมแซมแล้วก็ ปรับปรุงเรื่อยๆนะนะครับ ประมาณนี้ไอ้ตรงนี้ข้างรถมันจะเป็นสีที่บอกว่ารถแค่นี้มันเอาไว้ใช้กับ ระบบเบรกได้ชนิดใดบ้างนะ มันจะมีสองสองอันนะ มีลม ลมดูดกับลมอัดนะครับ ประมาณนี้ เนี่ยมันคือท่อตัวเนี้ย ท่อเนี่ยครับเขาเรียกว่าท่อลมเนี่ยอย่างเงี้ยรถมันจะมีท่อลม มันก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นกรอกกลมๆใหญ่ๆอันนี้เป็นระบบเก่านะนะระบบเก่ามันเป็นลม ลมดูดนะเดี๋ยวนี้เขาใช้ลมอัดนะครับประมาณนี้เนี่ยเนี่ยตัวบังใบล้อนะครับบังใบล้อที่มันอยู่ข้างในมีตรงไหนเนี่ยคืออันเนี้ย เห็นประแจไหมครับพัดประแจ เอ่อ มันเปิดอย่างเงี้ยแล้วบังใบล้อก็จะเกาะเลนในอย่างเงี้ยวิ่งไปอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เข้าไปทางนี้ แต่เมื่อไหร่ที่เขาจะให้มันไปเส้นทางนี้ เขาก็จะ อ่าดึงประแจเนาะตัวนี้มันก็จะ มาชิดกับตัวราง มันก็จะมีตั้งแต่เล็กๆจนใหญ่ๆไปล้อมันก็จะวิ่งตามอันนี้นี่นี่เข้าไป มันก็จะไปรางนี้อ่าไอตัวนี้ก็จะเปิดออกเห็นไหมครับบังไว้ล้อ ตอนแรกมันถูกบังคับให้ไปทางนี้เห็นไหมครับ อันนี้ถ้าเป็นเปิดออก อันนี้เลื่อนเข้ามาทางนี้ อันนี้เปิดออกมันก็จะไปทางนี้ อันนี้บังไว้ล้อข้างในเนาะประมาณนี้ แต่ระวังนะครับ เอ่อตรงประแจอย่าไปเดินนะ นะครับ อย่าเดินนะครับ ระวังเพราะว่า เอ่อบางที <laughs> เอ่อเขาทำงานจะตลอด เวลาดึงปุ๊บมันอาจจะไปหนีบขาได้นะครับอันนี้ต้องระวังเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันครับมาเป็นอีกข้อสองนะมีคนถามมาว่าเอ้ย มันเกี่ยวกับรางอย่างเดียวไหมมันไม่ได้เกี่ยวกับรางอย่างเดียวนะมันก็มีเกี่ยวกับตัวรถมีเกี่ยวกับ อ่าล้อด้วยเกี่ยวกับแคร่ด้วยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็หลายๆอย่างด้วยจริงๆรถไฟเรา โอ้โหไม่ไม่ได้บอกว่าไม่ให้พัฒนานะพัฒนานะครับ แต่ว่าถามว่า มันเยอะนะมันต้อง ดูแลหลายอย่างทั้งเรื่องของตั้งแต่คันทางนะครับใช่ไหมงานโยธาทางรางหมอน เอ่อ เสา ระบบการเดินรถเครื่องกั้นเนี่ยพนักงานรถไฟก็เป็นคนดูแลนะครับรถโดยสารตู้โดยสารรถจักรโอ้โหเยอะมากเลย นะครับเออก็ ต้องเข้าใจในตัวนี้ว่าทางรถไฟเนี่ยก็พยายามปรับปรุงตลอดเวลาอาจจะดูเก่าบ้างแต่ว่า ก็พยายามปรับปรุงให้มันอยู่ในมาตรฐานนะผมยอมรับตรงนี้ว่าการรถไฟเนี่ยปรับปรุงให้อยู่ในมาตรฐานที่ค่อนข้างที่จะ ดีนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับดีกว่าหลายๆประเทศนะที่ผมไปดูมา มันไม่ได้ด้อยไปกว่า ในต่างประเทศมากเลยนะครับ ประมาณนี้โอเคก็ ข้อมูลประมาณนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็มาเสริมแล้วกันว่า เหตุผลทำไม รถไฟเรา เออไม่ไม่ได้เป็นชาวล็อกเหมือนเขาใช่ไหมใช้รถเหมือนเขาตู้โดยสารเหมือนเขาอ่าอย่าง อาร์ เอช เอ็น เนาะประมาณนี้ถ้าใครได้ดูนะคลิป อาร์ เอช เอ็น ของเราวิ่งสบายๆทำไมวิ่งบ้านเขานี่ มันล็อกเลยนะครับ แล้วก็วันนี้มีข่าวด้วยนะ เห็นว่ารถไฟที่เราบริจาคไปให้กัมพูชา เกิดอุบัติเหตุชนกับ น่าจะเป็นรถยนต์นะครับ ประมาณนี้หน้ายุบไปเหมือนกัน <laughs> ยุบไปเหมือนกันไม่รู้ว่าทางทางเขาจะซ่อมได้ไหมนะประมาณนี้เพราะว่า ลำพังแค่ทางนี้เขายังดูแล ยากเลยเขาจะมีงบมาดูแลตัวรถไฟไหมอันนี้ก็โอ้โหแสดงความเสียใจด้วยแล้วก็ สงสารเจ้า อาร์ เอช เอ็น นะครับที่ไปที่กัมพูชาแล้วก็เกิดเหตุชนนะเห็นว่าหน้ายุบไปเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับข้อมูลผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสวัสดีครับ